สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม นี่บรรยากาศตอนเช้าๆ มาฝากกันครับ กลางทุ่งนาเลยนี่ หมอกลงแล้วทุกคน หมอกลงแล้วครับ หมอกบางๆ แล้ว ข้าวก็เริ่มตั้งท้องแล้ว แต่น้ำขาดเด้อ ขาดน้ำเด้อทุกคน แต่ยังถือว่าดีนี่ เห็นไหม กลมๆ เนี่ย กลมๆ แล้วก็จะตั้งท้องแล้วนี่ ถอดยอดแล้วครับ แต่น้ำไม่มีทุกคน น้ำขาด แต่ตอนเช้าอากาศก็สดชื่นครับ ถือว่าสดชื่น สดชื่นเลยทีเดียว มาเด้อ มีโอกาสมาแวะเที่ยวทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อทุกคนเด้อ <coughs> สวัสดี อยู่ดีมีแฮงครับทุกคน